สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆ ลูกๆหลานๆทุกคน Madam Kapi Tanner วันนี้จะมาเผยความในใจสักนิดหนึ่งนะคะ มาดามจกส้วม จริงๆแล้วมาดามเป็นคนโคราชนะคะ พูดภาษาไทยเด้ง แต่นี้ด้วยความที่มาดามมีเพื่อนหลายภาค ทุกภาคมาดามพูดได้หมด คือคนภาคไหนเราก็จะพูดภาษานั้นกับเพื่อน ก็กลายเป็นคนนกหลายหัว นี่มาอยู่สวิต ก็พูดกระต๊อกกระแตะ ไม่ได้เก่งมาก แต่ก็ยังพอไปไหนมาไหนได้ ก็ยังทำงานได้นะคะ ทีนี้ในกรณีที่ มาดามจกส้วม <laughs> พูดแล้ว พูดแบบขำๆนะคะ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้เครียดแค้นอะไร แต่พูดถึงว่า ถึงมาดามจะจกส้วมนะคะ ได้เงินค่ะ ไม่ได้จกเปล่าๆ มีเงินเดือนกิน อย่างมาดามนี่ไม่ได้จกแต่ส้วมอย่างเดียวนะคะ จกฮอดก้นนุ่น เพราะเราทำงานเกี่ยวกับพยาบาลนะคะ เวลาคนป่วยขี้เยี่ยวอะไรก็ต้องขอโทษนะคะ พูดคำไม่สุภาพ เราก็ต้องล้างก้น ทำความสะอาดเราก็ล้างส้วม มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ มาอยู่ประเทศสวิตนี่นะคะ ต้องเรียนนะคะ ถ้าคุณไม่เรียน คุณจกส้วมคุณก็ได้ราคาต่ำ คุณก็ต้องไปบริษัทจัดหางาน หมายถึงว่าทำความสะอาด เขาก็กดราคาคุณ แต่ถ้าเราได้เรียนหนังสือ เราได้เรียนมา ค่าแรงเราก็จะสูงขึ้น ประเทศสวิตนี่ต้องการใบค่ะ ใบกระดาษที่เราเรียนมานะคะ จกส้วมก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ มาดามจะพูดให้ฟัง มาดามอยู่ได้ ไม่ได้มีวาสนามีสามีรวยนะคะ แต่เราอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง ก็เพราะจกส้วมนี่แหละค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดามจะถ่ายส้วมให้ดูว่าส้วมที่เราไปจกอะลักษณะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณสำหรับ คำพูดที่ว่ามาดามจกส้วม มาดามนี่คือมันจะสูงส่งเนาะ คำว่ามาดาม ไม่ได้สูงไม่ได้ส่งอะไรหรอกสำหรับ Madam Kapi นะคะ คือ ตั้งไปงั้นแหละ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดี อยากให้คนสงสัยว่า แหมเย Madam Kapi นี่ ก็ฟังก็ชื่อก็น่าจะรู้นะคะ มาดามกะปิข้างหลังกะปิมันก็เหม็นนะคะ แต่ตัวมาดามนี่ไม่เหม็นนะคะ หอม นะคะ ลูกๆหลานๆ คือคนเรา จะดูถูกกันภายนอกอะ มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ คุณต้องมาดูลักษณะการทำงานเขาก่อน เรากว่าจะได้เงิน เราคนจนนะคะ เก็บหอมรอมริบเพื่อกลับไปอยู่ประเทศเรา ทำอะไรได้เราก็เอาหมด อย่างมาดามนี่ทำงาน คือ เหลือเวลาอีก 2-3 ปีก็เกษียณอายุ เรามีกำลังเท่าไหร่เราก็ทำงานสู้ ถึงยังไงมันก็เงินเดือนก็จะมากกว่าที่อยู่ประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ เพราะค่าเงินมันสูง เราก็ประหยัด ทุกอย่างทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ ถึงจะจกส้วมนี่คะ ไม่ใช่ขี้ๆนะคะ จะบอกให้รู้ นี่ไม่ได้คุยโม้นะคะ คนที่อยู่ในยุโรปเขาจะรู้กันเลย ถึงเราจะทำงานจกส้วม ไม่ใช่ว่าอุ้ยจกส้วมแทบตาย เอาไปใช้เงิน ฟุ่มเฟือยในเมืองไทย อันนั้นมันเรื่องของคนอื่นเขานะคะ คนเรามีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้ทั้งนั้น แต่สำหรับมาดามนี่ คิดว่าประหยัดจนวันตายนะคะ จะขอ ก็ไม่เชิงเตือนค่ะ เพื่อนๆน้องๆลูกหลานหลานทุกคน ยุคนี้ยุคประหยัดนะคะ เราไม่รู้ว่าภายภาคหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คนเริ่มตกงาน ไม่มีงานทำ ประหยัดได้ประหยัดเถอะค่ะ เพื่อเราและครอบครัวของเรา ไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาให้จกก็จกเถอะค่ะส้วมนี้ค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ มาเล่าเรื่องจกส้วมนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner